ที่3นะท่านผู้ชม คือแม่ไหมจะถ่ายเป็น คลิปละตู้เลยดีกว่าเนาะจะได้ชมจุใจ อันนี้ไก่อะไรนะ
อันนี้ไก่อมรินทร์
ไก่อมรินทร์กำลังกัดสีเนาะ
จ้ะ อันนี้ลูกไม้
อันนี้ไก่ เหรอ
จ้ะ จะเป็นลูกไม้
ลูกไม้
ชมพู
ก็สวยดีนะ
จ้ะ
อันนี้อะไรจอมทัพ
อันนั้นจะเป็นจอมทัพ
จอมทัพก็สวย
จ้ะ
จอมทัพนี่เวลาเขาโตแล้วใบใหญ่เหมือนกันเนาะ
ใบใหญ่แล้วก็สวยมากเลยสวยแบบ
ใบใหญ่ ใช่แข็งแรง
มันไม่เหมือนตอนเล็กๆเนาะไม้อะไม้ตอนเล็กๆจะไม่ค่อยสวยพอตอนโตแล้วจะสวย
เนาะ อันนี้ไก่อะไรนะ
อันนั้นจะเป็นหอบฝัน
เหรอไม่ใช่ไก่ใช่ไหม
จ้ะ ไม่ใช่จ้ะ
อุ้ยสวยนะท่านผู้ชม
สวย ใบบางเหมือนม่านนางพิมพ์อะแต่ว่า
เออใช่ใช่ ชื่ออะไรนะ
อันนี้หอบฝัน
หอบฝัน
ใช่
อันนี้ อะไรนะ
อันนั้นน่ะจะเป็นสุรเสน
สุรเสน
ใช่
ใบเขาแก่แล้วก็สวยเนาะ
สวยสวย
เนี่ย
อันนี้พิกุลทอง
พี่กุลทอง
ใช่จ้ะ
มันต้องดูทุกวันเนาะ
<laughs> อันนั้นนางสุชาดา
อ๋อนางสุชาดา
ใช่
มันแปลงเหรอ
อันนี้ มันเป็นไม้เก่าอ่ะเอาเพิ่งเอามานะเนี่ยยังไม่ได้ทำจำนวนเลย
เนอะ แต่เราดูนางสุชาดาตู้นู้นก็คนละสีเนาะ
ใช่ใช่
คนละสีสวย อันนี้
อันนี้สีปรา
เหรอ
ใช่จ้ะ
สีปาดเลยเนี่ย
สีป่า
โอ้โห
ดูใบข้างล่างใบยาวมากเลย
สวย เนาะ ใบยาวมากท่านผู้ชม
ใบยาว
เกือบจะถึงไม้บรรทัดเนาะ
จ้ะสวย
เนี่ย ราคาแรงไหมสีปาดแรงอยู่เนาะ
ก็พอได้อยู่
นะ
พอได้เลี้ยงครอบครัว
<laughs> เพราะต้นนี้เนาะ
<laughs> พอได้พอได้
เพราะว่าใครมีไม้แบบแรงๆอ่ะอยู่ได้สบายช่วงเนี้ย
ใช่ ตอนนี้อยู่ได้
อันนี้อะไรเนี่ย
อันนั้นที่ดาแม่กอ
ธิดาแม่กอง
จ้ะ
เราเคยเห็นแต่ใบแบบว่าในเฟซของเรากับใบกลมๆเล็กๆเนาะ
อ่าจ้ะ
อันนี้ใบใหญ่อยู่นะ
ใบใหญ่
อันนี้ล่ะ
อันนั้นนางฟ้า
ขาว เหรอ
ผ่าชายชนแล้วกลาย
เหรอ
ใช่
เอาชายชน
กลายไปเลยค่ะ
มันจะมีแค่ อะไรนะ นางอับสร
อ่า แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยคือมันไม่ไปใช่มันจะขาวไปเลย
จะแปลงมาอีกทีนึง อ๋อ เขาจะมี สี่ห้าต้นเนาะที่แปลงจากชายชนเนาะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่จ้ะ
พี่ก็หวังว่าที่แม่หมายถ่ายพาไว้น่าจะแปลงบ้างนะ
อยากจะได้แปลง <laughs> อยากจะได้แบบแปลงๆบ้าง
ใช่ ม่านนางพิมพ์
จ้ะอันนี้ม่านนางพิมพ์
สวยเนาะ สวยพี่ว่ามีเสน่ห์ดี
ดูดิดูใบเขาบางเนาะใบแบบใบสวยอ่ะ
โอ้โห นี่ท่านผู้ชม
ดูบางจนใสเห็นมือเลย
บางเป็นม่านนะคะ
นั่นแหละ
เหมือนชื่อเขาอะเนาะ
ม่านนางพิมพ์
เนี่ยเห็นนิ้วเลย
อันนี้ชูชกตัวนี้ตัวชูชกเป็นบอนเก่าหายาก
เนอ
ใช่จ้ะ
แต่ว่าสีเขากัดแค่นี้เหรอ
ไม่เดี๋ยวสีเขาจะไปมากกว่านี้อีกถ้าเกิดว่าเขากัดสีจริงๆแล้วว่าสวยมาก
เนอ
สีสวยบอนพวกเนี้ย
เพราะบางทีเราก็ต้องมีต้นแม่ไว้ให้ลูกค้าดูเนาะ
ใช่
ว่าต้นแม่จะสีประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้จะเป็นตับขุนช้างขุนแผน
อ๋อเหรอชื่ออะไรอ่ะ
เดี๋ยวนะ หรือไม่มันบางทีมันเยอะไงแล้วทีนี้เราก็จะจำไม่ได้หมดไม่แน่ใจว่าเป็น นางพิมพิลาไลยหรือเปล่า
เขาก็ตามเก็บเหมือนกันนะตอนเนี้ย
ใช่ ตอนนี้ตามเก็บไม้พวกไม้ตับ
ใช่ อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้เดี๋ยวนะ อันนี้ ไม่น่าเดี๋ยวเป็นไม้เก่าตับเหมือนกันตับเดียวกับเนี่ยแหละ
ตับเดียวกันกับขุนแผน
ใช่ใช่ใช่
ก็สวยนะก็แบบว่า
อยู่ๆก็สมองดับ
นะ <laughs>
อยู่ๆก็ดับ
อันนี้อะไร
ชูชกเหมือนกัน
เหรออ๋อชูชกจากต้นนั้นตอนนี้เขากัดสีแล้วผู้ชม
ใช่ ใช่ เดี๋ยวเขาจะเริ่มไหม
นี่เนี่ย
เขาจะมีจุดละ
เริ่มมีจุด
จ้ะ
เอ๊ะเขาก็สวยเนอะเนาะ
สวย สวย
นะ
แต่ถ้าเกิดถ่ายรูปอ่ะถ่ายรูปกับตัวจริงไม่เหมือนกันตัวจริงเขาจะสวยกว่า
ใช่ใช่จะสดกว่านะอันนี้อะไรอ่ะ
อันนั้นหนุมานเชิญธง
โอ้ หนุมานเชิญธงที่ใบเขาจะผายเนาะเหมือนต้นเหมือนนั้นอะ
ใช่ใช่ ใช่จ้ะ
ที่ว่าจำไม่ได้ว่าเป็นชื่ออะไรเนาะ
จ้ะ
ไม่มีหนุมานหาวเหรอ
หนุมานหาวไม่มีสิ
เหรอ
หนุมานหาวยังไม่มี
ตับหนุมานอ่ะเนาะ
จ้ะ อันนี้ขุนไกร อันนี้ขุนไกรเป็นจอม อันนี้เป็นจอมเขาผ่าไปแล้ว
อ๋อ จอมก็แป๊บเดียวก็สวยนะ
ใช่ไม่จอมแป๊บเดียวก็สวย
อันนี้เลย
อันนี้มหาพล
มหาพล
ใช่เนี่ย
แต่อันนี้กัดสีสวยเนาะ
กัดสีสวยถ้า
เต็มที่แล้วเนี่ย
ยังไม่เต็ม
เนาะ
ใหญ่กว่านี้อีก
โอ้
ใหญ่กว่านี้แล้วก็สีจะเข้มกว่านี้
สวย
ไอ้ที่เข้มก็เข้มชมพูมาก็มา
เนอะ
จ้ะ
นี่มหาพลท่านผู้ชม
จ้ะ
ใบ ปลายใบเขาจะแหลมเนาะยาวเหมือนสีปาดเหมือนกันเนาะ
จ้ะ ใช่ ใบยาว
นี่ทุกคนตามหา
มัคควา
มัคควานรังสรรค์ใช่ไหม
ใช่จ้ะ
นี่ หมดเลยคุณยายบอกว่าขายดีจริงๆหมดเลยค่ะ
หมดไม่เหลือ
เพราะว่าเนี่ยมาสูสีกับชายชนเลยเนาะ
<laughs> ใช่
ตอนราคาตอนเนี้ย ตามเจ็บกันไม่ได้เลยคุณยาย
เออเนี่ยหาเขาตามหากันเนี่ยเดี๋ยวเขาก็โทรมาถามมีอีกไหมมีอีกไหม
หนูว่าจะสั่งหนูยังไม่ทันเลยเนี่ย
ดูสิเนี่ย
ราคาแรงขึ้นก่อน
เออใช่ ราคาดีไง
<laughs> เดี๋ยวแม่ใหม่ไปตู้ใหม่นะคะเดี๋ยวตามดูคลิปอีกตู้หนึ่งค่ะ